สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องฟ้าใสไทนครอีกแล้วนะคะวันนี้มาลอดตลาดนะคะ
เดี๋ยวข้าจะวิ่งเขาบอกเอาเนี่ย
มาร้านลุงปุ๊
ตลาดอะไรอ่ะ
ตลาดลาว
ตลาดลาวค่ะ
อ๋อ
นี่มาหน้าร้านเลยค่ะหนูมาซื้อโกโก้นะคะ
นี่ร้าน
ร้านใครนะ
ชื่อร้านลุงปุ๊ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ร้านลุงปุ๊เดินไปเลยแม่มาซื้อกาแฟด้วย
นี่ สั่งอะไรอยากได้หมดนะคะ ได้ทั้งหมดค่ะ
เหนอ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยเย็นชื่นใจ
อร่อยสุดๆค่ะ
สุดๆไม่สุดๆน้ำไม่กระเด็นแน่นอนค่ะ
เออ เห็นไหม
นะฟ้าใส Channel กับฟ้าใส
อ่า ลุงปุ๊ก็มีช่องใช่ไหม
ลุงปุ๊ยังไม่ทำช่องครับยังไม่ได้เปิดเพจครับแต่ในไม่ช้านี้
อ๋อยังไม่ทำ โอเค
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
โอเค
ถ้ามาที่ตลาดลาวอยู่ตรงโซนไหน
เดี๋ยวเข้าร่มก่อนนะทางนี้
เข้าร่มกับฟ้าใสจะเป็นลมค่ะ
อ่า
เข้าร่มไปค่ะป้าค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหน
โอเค
ร้านอยู่ที่
มีอะไรบ้างลูก
จะมี
เออ
มีอะไรคะอะไรคะเมนูอะไรคะ
หลายอย่างที่หนูไม่เคยรู้จัก
อ้าว
อ้าว
มาก่อน
ไม่เคยรู้จักไงแต่เขาจะมาทำความรู้จักไงว่า
อ่า
ใช่ค่ะ
ว่าร้านลุงปุ๊เนี่ยเขาขายอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
ลุงปุ๊บอกที่มีน้ำอะไร ใช่ไหมเขาใส่เขา
ค่ะ
ค่ะ
ถามมาลุงปุ๊ก็จะตอบ
มีเมนูอะไรบ้าง
มีรสอะไรบ้างก็ มีตามใจวัยรุ่นทุกอย่างครับ มี ตั้งแต่ คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คืออาจจะเป็นรถพ่วงแต่เป็นรถพ่วงไฮโซแล้วกันเนาะเราต้องบอกว่ารถขายน้ำซาเล้งไฮโซดีไหม
เคลื่อนที่เคลื่อนที่ เคลื่อนที่
เคลื่อนที่แบบไฮโซ
พิเศษค่ะ
ไง
อ๋อวันจันทร์กับวันพฤหัสจะอยู่ตรงนี้
คือมีทุกอย่างไง ครับอยู่ตรงนี้ครับ
อ่านะครับอยู่ตรง
ประจำที่ประจำ
มันจะเป็นตรงที่
อยู่ตรงกศน.ธาตุพนมครับกศน.
อ๋อใช่กศน
ธาตุพนม
ใช่แล้วค่ะ
ไม่แน่ ลุงปุ๊อาจจะมีYouTube คู่กับฟ้าใสก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่าเปิดเลยเดี๋ยวแต่ลิงก์ให้
ตอนนี้เรา จะทำตลาดกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาจับมือก่อนทำตลาดก่อนนี่สัญลักษณ์นี่
จับมือจับมือ เออ
โอเคไหมโอเคค่ะโอเค
เดี๋ยว
ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้
นะลุงปุ๊
ร้านลุงปุ๊ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องฟ้าใสไทนครด้วยนะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย